พ้อกันคลิปที่สองครับ มื้อนี้บ่าวจอบอนมาตามน้ำแก่งครับ มื้อนั้นมาน้ำบ่ทันได้แห้งครับ มื้อนี้แห้งกว่ามื้อนั้นอีกครับ บ่าวจอบอนลงให้เบิ่งเทื่อหนึ่งแล้วครับ เบิ่งบรรยากาศครับ น้ำแห้งอีหลีครับ แห้งแบบสุดๆเลยครับ น้ำกำลังทะลักมาแบบบ่มีหยังกั้นอยู่เลยครับ ตอนนี้ น้ำแห้ง น้ำมาก ปลาก็มาก บรรยากาศจะแบบซ้ำๆแหน่จักหน่อยครับ ก็มาให้เอฟซีบ่าวจอบอนเบิ่งว่าน้ำมันขึ้นหน่อยขึ้นหลายส่ำใดครับ มื้อนี้บ่าวจอบอนเลยมาเฮ็ดคลิปให้เบิ่ง นี่แหละครับ บรรยากาศโดยรวมครับ มีคนยกสะดุ้งบ่บุครับมื้อนี้ อยู่ทางใดบุ ไปครับ สิพาไปเบิ่งหม่องเก่า ที่เฮามาเบิ่งเทื่อหนึ่งแล้วครับ พุ้นน่ะครับ น้ำเป็นเดียกไก่ หมุนดินลินดินลินอยู่ครับ มื้อนี้อาจจะเฮ็ดสักแค่จักสองคลิปนี่แหละครับ ไปครับ ไปนั่งไปเบิ่ง ได้บ่ป้า
ปิ้งนั่นล่ะ
โอ้ เขาไปหาอยู่เฮียนบ่เห็นแหม
หยัง
ไปเก็บเงินฌาปนกิจศพ
ผู้ใด
แม่พ่อใหญ่แห
โอ้ มันบ่คือพ่อ บอกเล่านำอาภาพก็ได้
โอ้ย บ่รู้แล้ว ก็แล้วแต่เล่าแล้ว เขาเก็บ เขาไปส่งแล้วเด้
เออ
เออ แต่เย็นโก้ก็บ่เห็นอยู่เฮียนแหม โอ้ย จืด มาเด้อครับ มาเบิ่งปลา โอ้ มันบ่แม่นพอปิ้งแล้วครับ พุ้นน่ะ แตกยาวๆ เห็นบ่ พุ้นน่ะ มื้อนี้ โอ้ ล้ม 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 โอ้ มื่น
ไปปิ้งหั่นล่ะ
โอ้ ความพยายามอยู่ไส ความสำเร็จอยู่หั่นครับ มื้อนี้ มื่น <laughs> เอ้า มื้อนี้ปักหลักอยู่นี่ละเฮา โอ้ น้ำแห้งกว่ามื้อนั้นนี่เนาะ เฮ้ย มันขึ้นแย่กับฮอดหน้าเขาสุดแล้วแหม มันเข้าไปในสาเขาสุดแล้วเด้
ลงมาอยู่บ้านเฮาแล้วน้ำเดี๋ยวนี้ แต่ว่ามัน
มันปลาโดดออก โอ้ ปลาตัวน้อยใช่ปะ
บ่ถือที่เสียงแต่เช้ามันถืออยู่แบบสาม อ่ะ ถือมา
มีพ่นเป็นยังไงบุนี่ มื้อนั้นได้ยักหีบ บ่พอหีบ ว่าซั่นว่า มื้อว่ามื้อข่อยมา เออ พอหีบกินก็ได้อยู่ดอก ก็บ่พอหีบได้สี่ห้าตัว ว่าซั่นว่า
เราไปใส่ด่าง
บักแอมันก็มาใส่ด่างหนึ่งก็ได้อยู่ดอกจักโลนี่ล่ะ ตอนมันเป็นปลาตาย ปลาเข็งเขาว่าแม่ทอฝ่ามือ กับปลาตอง กับปลาขาว ปลาค่อน้อย
ใส่ด่าง
ใส่ด่าง
จะเศร้าใครอยู่ สวยมาก บ่เล่น อายเพิ่นเด้อมาเด้อมาเด้อ
นี่ได้อยู่ครับได้อยู่ตัวหนึ่งก็ถือว่าได้ครับถือว่าหมาน ดีก็บ่ได้ยักตัวครับถือว่าหมานรอดทอดตาครับปลาตัวใหญ่หลายรอดทอดตา
สามเส้นเด้อ
ด่าง2 เส้น
สาม
3 เส้น
เออ
ปลานี่ก็สิ2 นิ้วนี่แหละครับ บาทละตัวก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ
สามเส้น
มึงไปเรื่อยๆครับบรรยากาศเจะบรรยากาศน้ำแจ้งมากครับมือนี่มาแห้งอีหลีครับมาแห้งก็มือตั้ง2-3 มือขึ้นหลังที่เป้าจะบอลลงให้เบิ่งครับ คุณนะครับเห็นไหมครับน้ำคักๆเลยน้ำแจ้งคักๆสายตำรวจก็เปิดทั้ง3 ที่บาทกับบ่ฟังเอาบ่อยู่แล้วครับ น้ำมากมาจากเมืองเลยครับน้ำลงมา จากเมืองเลยพุ่นแหละครับทั้งเมืองเลยก็น่าจะบกอยู่ดอก เราทางบ้านโนนคุณเฮานี่รู้สึกว่าจะรับผลกระทบอย่างเต็มสูบเลยครับ
เอิ้นเฮือน ไปเอิ้นเฮือนสิพาขึ้นไปเบิ่งน้ำทั้งมันเลยมันอาบน้ำ
คุณนะครับปลาโดดโอ้เห็นไหมครับปลาโดดโอ้โอ้โอ้หมานครับหมานรอดตาเสย
รอด
รอดเสยได้ตัวเดียวโอ้ยดังสามสะดุ้ง3 เส้นกับทั้งสี่แล้วครับ ปลาโต2 เส้นนี่ออกเบิดครับ
น้อย เป็นไง
มานครับมานมานมานวันนึงได้3 ตัวอยู่ครับตอนได้ตัวเดียวมันหลอดตาครับ ปลาตัวน้อยครับถามว่าไงอีหลีก็ว่าค่า3 เส้นครับ
ตานี่บาทละโลบาทละครึ่งโล ไม่ใหญ่แตก ปีนี้มันตาบ่ค่อยได้กิน
ถือว่าครับบาทนี้มาลุ้นน้ำกันครับ บ่มีหยังครับ ฟ้าวครับฟ้าว
เรียนจะ ตายสองตัวก็ ถูกนี่บ่น้อ
เป็นตะย่านครับน้ำมื้อนี้ครับเป็นตะย่านเป็นตะวินนั่งโดนๆไปวินวินดินี่ มันเป็นวุ่นวุ่นนั่งได้บุ คลิปนี้ก็ซ้ำนี้แหละครับ มันสิยาวโพด ไปพอกันคลิปหน้าครับอย่าลืมมากดไลค์กดแชร์ให้บ่าวจบบอนให้ด้วยครับ สวัสดีครับ ก่อนที่ไปเบิ่งอีกจักเที่ยก่อนครับ
อันนี้ที่เจ็บ อ้วน 3 นาทีสิ นี่ก่อน
บ่หมานครับงวดนี้ก็บ่หมานบ่ถือครับถ้าถือมันโดดแล้ว แค่นี้แหละครับสวัสดีครับ